กรมทหารราบที่ 8 ลงพื้นที่มอบรถเข็นวีลแชร์ให้กับบุพการีของกำลังพลกองทัพบกที่ทุพพลภาพจำนวน 2 ราย คือนางอุบลศรีแก้วใส มารดาของจ่าสิบโทกำพลแก้วใส ที่พิการด้านการเคลื่อนไหวที่บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 9 ตำบลหนองกรุงใหญ่ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น สังกัดกองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจ กรมทหารราบที่ 8 และนายราชันพรหมขันธ์บิดาของจ่าสิบตรีวิษณุพรหมขันธ์ซึ่งเป็นกำลังพลสังกัดกองร้อยยานเกราะที่บ้านแผ่นดินทองหมู่ 11 ตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ พร้อมทั้งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นกำลังพลของหน่วย เพื่อดูแลสิทธิสวัสดิการ ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในขั้นต้น ตามนโยบายของกองทัพบกในการดูแลกำลังพลและครอบครัว พร้อมกับนำไม้เท้าไปมอบให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น และอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย